สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วารุณีพาทุกคนมาดูต้นอะไร ต้นสูงใหญ่มากๆ ดูหมากมัน หน่วยมันเต็มต้นเลย อันนี้ก็จะเป็นต้นน้อยๆ อยู่ ยังไม่โต อันนี้จะเป็นลูกใหญ่ละ ใหญ่ละทุกคน พวงใหญ่มาก นู่น นู่น หน่วยน้อยๆ เต็มเลย หลายพวงเลยนะ นี่อีกพวง นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นู่น เจ็ดกำลังจะออกนี่ เจ็ดกำลังจะออกเล็กๆ นี่ เยอะแยะมากมายเลยทุกคน เต็มต้น ยอดเขานู่นอยู่นะ ลูกก็ดก ต้นก็ใหญ่ สภาพสมบูรณ์ ลูกเยอะ เขาเรียกว่าต้นปีบหางกระรอกใช่ไหมคะทุกคน ใช่แล้ว สวยนะคะเนาะ ต้นใหญ่มากเลยต้นนี้ ร่มเงา ต้นใหญ่ใหญ่ สูงใหญ่เลยที่ สูงกว่าหลังคาบ้านเยอะมากมากเลย ปลูกอยู่บริเวณโรงแรมที่วารุณีมาพักอยู่นะ วารุณีเห็นต้นใหญ่แล้วลูกดก เลยมาให้ทุกคนชม ชมไปด้วยกันค่ะ ลูกใหญ่ลูกดกมากๆ ต้นน้อยๆ ยังมีอยู่นะข้างบนนี่ เพิ่งจะออก เพิ่งจะแตกกลีบออกมา นี่ก็ อยู่นี่ก็หกเจ็ดพวงแล้วเนี่ย มีแต่พวงใหญ่ๆ นะ ไม่ใช่พวงเล็กนะ หกเจ็ดพวง ทุกคนดูแต่ละพวง ใหญ่มาก แล้วเขาก็ปลูกเป็นทิวแถวยาวเลยนะคะ ยาวทั่วทั้งหมดเลยเนาะ ก็มีแต่ปีบหางกระรอกยาวทั้งหมดเลย ตกแต่งให้เป็นร่มเงา สวยงามมาก เนี่ย นี่คือโรงแรมที่วารุณีพักอยู่ วารุณีจะพักด้านในสุดเลย ต้นปีบหางกระรอกสวยๆ ค่ะทุกคน เยอะแยะมากมายเลย มีรังนกน้อยมาแอบอาศัยอยู่หง่าเขาด้วยเนาะ <laughs> อาศัยซึ่งกันและกันค่ะ อาศัยร่มเงากันไปเนาะ ช่วงนี้อากาศร้อน สำหรับคลิปนี้ EP นี้ วารุณีพาทุกคนมาชมต้นปีบหางกระรอกค่ะ EP ต่อไปเดี๋ยววารุณีจะพาชมอะไร อย่าลืมติดตามวารุณีนะคะ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ